ว่างอีกหนึ่งว่างอีกหนึ่ง
วางหนึ่งวางหนึ่ง
เสียบ
ว่างอีกหนึ่ง
มาเลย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 
ตูดได้แล้ว ตูดได้แล้วเสียบตูดได้แล้วเสียบตูดได้แล้ว
สวยสวยสวยสองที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 วางสองวางสอง
เออไม่นะโอ้ยเจ็บ
วางสองวางสองเร็ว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 อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผม ผมไปเข้าห้อง
ไอ้เหี้ย
เอ อาร์ เอส เอ
ไอ้เหี้ย
มันมัน เย้ยป้อมตาย
อ้าว
เฮ้ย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 มันปากแซ่บปากแซ่บแบบพิมพ์มามาดีสัส
ลองเปล่า คนถามว่าลองเปล่า
นี่อู่แดงเหรอสโมกกี้ด็อกเนี่ย
มาดีสัตว์
เข้าได้แล้วเย้เออในที่สุดเออ
มาดิ
ไอ้
เข้าห้องมันยากเย็นแสนเข็ญไม่ไหวเลย
แม่นะห้องบัก
ทำไมอ่ะ
ปวดหัวจี๊ดเลย
มาดิ
เก้าคนเหรอ
ห้องบักเก้าคน
เฮ้
ปวด
เอาไปรีห้อง
ปวดจี กว่าจะเข้าได้
โคตรเหนื่อยเลย
มาดิ
สัตว์ ปวดหัวชิบหาย
เย่อุ้ยอุ้ยอุ้ยปากแซบด้วยไม่ต้องห่วงผมอ่านไปหมดแล้ว
เออขอโทษครับขอโทษครับ
นาดิเฮ้ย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 
ไปแล้ว เฮ้ย โดนโดนประจานพูดคำหยาบ
โดนกูแน่
ขอแรงๆแล้วกัน
ต้องเป็นรถกล้องใช่ไหมผมเนี่ย
นี่ตาแดงเหรอพี่ตาแดงเหรอ
แดงปากแซบงี้ไม่มีอยู่อู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย
เดียวอะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจตาแดงหรือเปล่า
มาดูกันระหว่างมาร์คโฟหรือมาร์คไฟจะหนึ่งหนึ่งกันแล้วชนะนะครับมึงต้องถอยชนกล้องกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
มาไปเลยไปเลยไปเลย
นับเลย
ไอ้เหี้ยกล้องกูตัวละแสนสงสารกูเถอะ
มึงออกไหมออกก่อนไหมเดี๋ยวตามไม่ทันมึงออกก่อนไหม
ใครรถกล้องเหรอ อุ้ยบอกขมบอกขมไป โหตูดยังสายเลยอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ยมึงขับเร็วๆดิ
ออกตัวไม่เป็นแล้วหนึ่ง
มึงขับเร็วๆดิ เปลืองโอ้โหโหเลียเบรกเอาตูดไหลไปแล้วครับผม
ออกตัวไม่เป็นแล้วหนึ่ง
<laughs> โคตรเผาอ่ะ
โคตรกาก
โอ้ยยิงห้อง
เอ้ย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 
นาโอกิลงหญ้าไปแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงผมวิ่งตามหลังอยู่แล้ว ดันสู้แม่งช่วง late game
พออย่างเดียวคือคือคืออย่าแพ้ซูป้าพอ
เลยสุปา
เออไม่ต้องห่วงผมวิ่งหลังเฮ้ยผมมีกระจกหลังนี่หว่ารอบนี้กระแทกแซงแม่ง
เอ้ยเอ้ยใครรัก
เอ๊ะมีรัดด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวย้อน
ใครวะ
footage ดูย้อนดู
วีวีวีผมเห็นผมเห็นบัสแตงแรลลี่เหรอ
เฮ้ยยังไงวะข้างหลัง
ฟ้าฟ้า
มาแต่งแรลลี่
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยยังไง เอ สิบห้า ยังไงอะเฮ้ย
เปล่า มันเลี้ยวไม่ไป
ผมไม่สู้โค้ง
มัน
เฮ้ย เอสิบห้ายังไง
มันเลี้ยวไม่ไปก็เลยแหกแม่งไปเลย
เออ เกือบแหกแล้วเมื่อกี้
โนโนซูเปอร์ ซูเปอร์เกือบแรลลี่แล้ว
เกือบ เกือบแหกแล้วกู
อุ้ยอยากไปถ่ายข้างหน้าจังเลยไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า
มันก็มาดิ
ไปกระแทกแป๊บอยู่นุ่มกล้องก่อน
สงสาร สงสารซูเปอร์กากมันเถอะซูเปอร์นู
เอ้ยอย่าบูลลี่รถผม
เดี๋ยวให้แอดนิกรายงานตลอดทาง
เอ้ยผมผมผมอยู่กับมันอยู่ผมอยู่กับมันอยู่
ไม่เชี่ยเปลี่ยนเกียร์ผิดชิบหายละ เอ้ยอันเดอร์
เป็นจะผิด
กินหญ้าไปแล้วแม่งกินหญ้าไปแล้ว
แหกไปหนึ่ง
ลงบ่อไปแล้ว
ก็ดู เฮ้ยพอเราชนะแล้วแบบนูบเลยนูบเลย
ด่าแม่งนูบสักพักแอดนิกบอกไอ้เหี้ยกูแพ้มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไอ้เชี่ย
อะไรวะน่ะ
ฟอร์แคนบินพี่
เฮ้ยโอ้โหพลาด
เดี๋ยวว่าเอา
เอาแรลลี่
เอาซูเปอร์แรลลี่
เอาเฮ้ยยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้โดนเหมือน ซี เจ็ด ตาแบงค์หรอก
คู่แข่งกับ ซี เจ็ด สุปป้า
โดนโดนตัดเผาเหมือนซี
ว่าแรลลี่โคตรเหี้ย
เจ็ดอะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมอยู่กับมันอะผมอยู่กับมันอะเครื่องตัวเดียวกันมาตามกันทันอะ
เขาไม่แปลก
สอง เจ
ไป ไปเฮ้ยยังไงอะฟอร์เกนเขาไปแล้ววะ
รถผมเบา ผมเบากว่ามันอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแต่งวายูแซด
ลุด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 
มัดแต่งเชี่ยเลยวางยูเซนวะ
เอ๊ะมันไปแล้วมันไปแล้ว
What the fuck
เฮ้ยมันไปแล้ว
อะไร
สาม
ไป
คือมัดแต่งวางยูเซน
โอ้ย
สามยูแซดไงของโตโยต้า วี แปด อะ
วางขึ้นโตโยต้าเลยนะเดี๋ยวไปถ่าย
What the
เครื่องโตโยต้า
มัดแตงดิเชี่ยไล่ยากจังวะ
แรงเครื่องโตโยต้าแรงทุกอย่าง
ไอ้ผมก็เครื่องโตโยต้า
ใช่โลตัส
ว่าเครื่องโตโยต้า
เครื่องโตโยต้าทั้งกลุ่มแล้วงงเลยนี่หว่า
ไม่ไม่ไม่สไลด์สไลด์เครื่องบีเอ็ม
เอ้ย ไม่ไม่
อ๋อเครื่องบีเอ็ม
อะไรเครื่องบี เอ็ม
ไม่พี่รถรถผมวางของเจ
ไอ้ไม่เชื่อ
รถผมมองสามยูแซดอะ
เฮ้ยไม่เชื่อเปิดดูเลย
เชื่อนายหลอกฉันไม่ได้หรอก
สามยูแซดวี แปดของโตโยต้า
กูที่วาง สอง จี อาร์ ที่เป็น วี หก โตโยต้า
เที่ยมันทิ้งผมแล้ว
เรียบเรียบร้อย
เอ้า
เสียงโหยหวนมาแล้ว
เชี่ยเอ้ยตามมาแต่งไม่ทัน
โคตรน่าสงสารเอ้ยไม่ต้องห่วงเราสามหนึ่งแอดนิกสบายอยู่แล้ว
ไม่นะ
ด่ามันรู้ไม่ได้ดิ
สามหนึ่ง
เดี๋ยวให้แบงค์ด่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมด่าเอง
ในขอ how to ชนะมัดแตงดิ
แคปรูป แคปแคปรูปไว้
นูบ จีจี Easy อะพี่แข่งจบแล้วอะ
พิมพ์ไปจี จี Easy พอแล้วไม่ต้องด่ามันนูบหรอกเดี๋ยวมันไปแคปลงเพจลงกลุ่ม
เออ ไอ้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะซวย
มันเปิดเราก่อน
เออใช่
เออเรา
เปิดก่อน
มันเปิดเราก่อนเออเรามีหลักฐาน
เรามีหลักฐาน
เออมาดิมันปากแคบใส่เราเว้ย
ผมแคปรูปแคปรูปไว้หมดแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงผมอัดคลิปไว้หมดแล้วกูอัดไว้แล้วไหน
ผมแคปรูปไว้ เดี๋ยวนี้มีกล้องหน้ารถแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
ไหนมาขับ ไหนมาถ่ายฮะ
เดี๋ยวนี้มีกล้องหน้ารถแล้วเหรอ
อ่ะแน่นอน
เฮ้ยเจ็ดเคโคตรทันสมัย
ไม่ใช่กล้องรถธรรมดาด้วย
เครียด ถ้าถ้าห้องถ้าห้องแม่งไม่บั๊กอ่ะกูแหลกโอ้กูสู้ไม่ได้เพราะห้องแม่งบั๊กเนี่ยแหละอยากรู้ว่าไอจีนมันยังอยู่ไอจีนมันอยู่สองคนปะ
อุตส่าห์
อยู่ตัวเดียว Evo Eat Base
ตัวเดียวพี่
ว่าละ
Evo Stupid Evo shit
ไอห้องอะไรวะเนี่ยแต่ละคนนี่แค่
Evo is shit box you know it's a shit box
It's a shit box.
มันคือขยะก้อน
ว่าละว่าแล้วว่าทำไมว่าทำไมไอจีน
It's a evil.
จีนมันออกแล้วผมเข้าเสียบพอดีแล้วแม่งก็เห็นชื่อไอจีน
No.
ใช่
อยู่
มาดูดีแบงค์ เจ ดี เอ็ม สองครับโอ้โหมีการตูดไหลเล็กน้อยเงารถกล้องก็ถ่ายตามติด
เชี่ยเอ้ยตามโฟแคนไม่ทันเลยโอ้ย
เอ้ยตามยากนะบอกเลยตามยากไม่ใช่หรอกจะถ่ายให้มันสวยยังไงเนี่ยแหละโอ้ยรถเลี้ยวไม่ไปเคียกล้องตัวละแสนกู
อุ้ยเชี่ยอะไรนะ
กล้องพังคนหนึ่ง
กล้องวัง
ไปซื้อเรโนมาขับไหมรถกล้องที่ดี
เฮ้ยไม่เอาเรโนออน
เอ๊ะมัน มัน มันใกล้ถึงโค้งโค้งตัวเอสแล้วนะ
บ่อยแม่งเขาจะถึงทางตรงกันหมดแล้วน่ะ
ถ้ามันเพิ่งเลย เอ เอ็ม จี มาผมไม่กลัวหรอก
เขาจะถึงทางตรงกันหมดแล้วน่ะเรื่องของแม่งคือ
เฮ้ยมาแต่งฟอร์เคนไปเร็วสุดเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าห้องผมอะถ้าถ้าของผมแม่งไม่ห้องไม่ใช่เก้า
อ้าวดิดค้างไปแล้วรอที่ เออ
เอาเอา
รถกล้องเร็วจัด
กล้องพังแล้วหนึ่ง
<laughs> กล้องกระจายไปแล้ว
พังทั้งรถทั้งกล้อง พังแม่งทั้งคัน
<laughs> โอ้แล้วสีแพงด้วยนะอย่างเงี้ย
รถเราโหดเว้ยถ้าเราด่ามันโนบอ่ะมันจะอ้างแบบ
เออ รถเราโกง
อ้างรถเราโหดเว้ยเชื่อผมดิ
เฮ้ยซูเปอร์กระจอก ไม่ไม่ใช่ซูไม่ได้หมายถึง
เชื่อไม่เกี่ยว
แซด โฟร์ นะคนขับไม่อยู่ที่คนขับเมื่อเช้าผมยังจำได้ว่าล่ะ ที่เอายางสปอร์ตไปแดกอะแมวอ้วนอะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
โคตรเฮี้ยเลย
มันท้า
ยางสปอร์ต
มันท้าไม่ดูเองอ่ะช่วยไม่ได้ มันท้าไม่ดู
เจอตามไม่ทัน
เนี่ยขับ
เองช่วย
เลยว่ะ
ตีคู่ขับตีคู่ฟอร์เคนเลยเนี่ย
ไม่ได้
ทางตัด
ไอ้ผมตามตามมันได้ละ
ไปแดกวะ
ตามมันได้แล้ว
ตากล้องเร็วกว่าฟอร์เคนเท่
เอ็กเก้
ดูรถ
โอ้
รถกล้องแม่งเป็นโลตัสทีเลเว่นก็ไม่แปลกหรอก
มาแล้ว
แซงแล้วแซงแล้ว
มาแล้ว
เฮียจีอาร์ตามไม่ทัน
เบรกครับ ผ่อนครับตามซีเควนซ์
เอาเบรก เบรกทำไมอ่ะ
ไปเงา
พี่พี่
เป็นรถกล้องไง
ผมพี่ผมว่าไอไอฉากแหกอะหน้าหน้าใส่ไอไอมีมันเนี้ยมีมไอ triple caution
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมถึงทางตรงแล้ว
มีมาอะไรนะมีมาอะไรนะ
พี่ มีมไอ triple caution เนี่ย
อืม
อ๋อ Triple Caution Stay Center
โอ้ทุกคนผมถึง ทางตรงแล้ว
นั่นแหละอันนั้นแหละนั่นแหละ
ถึงทางตรงแล้ว
ไอ้เหี้ยซาเมียกูก็จะลืมหูจะลืมชื่อมันอยู่แล้ว
easy
ผมก็
ผมถึงทางตรงแล้วผมถึงทางตรงแล้ว
ผมกำลังจะลืมชื่อแม่งอยู่แล้วอะซาเมียไอ้เหี้ย
ลองอ่านดิ
เฮ้ย
วาย แล้วนี่อะไรของเขาเนี่ย
The fuck you say to me you little shit เหี้ย
พี่ พี่
ฮะ
โน
ผมพิมพ์ห้าพิมพ์ห้าห้าไปนะพี่
คนละคัน
แล้วแต่ คนละคัน
อีกคัน
ไอ้แม่งบินแม่งบิน
อีกคันหนึ่ง
วายบินไม่ดีบินไม่ดีมือไง
มีซูเปอร์สองคัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเงา
โง่
โคตรปั่น SBR ตกกระจายแล้วอยู่ไหนวะ
คุณแม่งวาร์ปมา
อะเดี๋ยวเว้ยนูบ เฮ้ย
หายเลย
กินขับอี
รูปสูป่า
ทรี ว่ะ ว้ายดูสูปรา
หายเลยหายเลย คิดว่าจะได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราอัดคลิปไปลงกลุ่มเลย
ไม่ต้องห่วงผมอัดอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูรุ่นด้วยงอ
รุ่นด้วยโอ้รุ่นด้วย
รู้หมอ
ขับ กูขับยากกว่ามึงอีกไอ้สัส
กลัวแล้วครับ
รถกูขับยากกว่ามึงอีก
กลัวแล้วครับ
ถ้ามันบอก
มือ
มันบอกว่าดูรุ่นด้วยรถผมขับยากกว่ามันอีก
อย่าเกรียนโอ้ ร้องใหญ่
My car is still faster bro.
ร้องใหญ่ อัดคลิปไม่หมดครับขอโทษ อัดคลิป
ไอ้เหี้ยบอกเลยผมบอกเลยถ้ารถผมขับขับง่ายๆเหมือนมันอ่ะ
ไม่หมด
เฮ้ยพี่ไลน์อัพแล้วไปแล้ว
ไปด่านนูบเลย
อ้าว
line up เลยพี่
รอดูใน
อ๋อ
รอดูรอดูในกลุ่มได้
นิกออกนิกออกนิกออก
ออกเข้ามาก่อนแก้บั๊กก่อน
เฮ้ยมาดิ
ไม่ได้แหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับขับหนีไปแล้วขับหนีไปแล้วไปไปอัดอัดอัดรถกล้องมีไม่ต้องห่วง อุ้ย
อุ้ยเฮียเฮียโดนยิงจอ
โอ้โห
เฮียสองตัวเลย
ไปแล้ว
มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปแก้แค้นให้รอบเร็วกว่า
ไอ้มาเลยแม่ง ไม่เป็นไรยังไงผมก็ตามมันทันอยู่ดีอะ
เออจริง
สามี listen to me
ตริปเปิลกอชันสเตเซนเตอร์
ถ้าผม ถ้าผมแพ้ผมแจกรหัสนี้เลยอะ
เฮ้ยจริงดิเอ้ย จะเอาก็ยังไงยังไงอยู่
ฝันไปเถอะว่าผม ฝันไปเถอะว่าผมจะแพ้มันอะ
เออ
ขับควายขนาดนั้น
สปีดีมาอะไรเดียวคือภาษาควยอะไรมึงวะบอกกูก่อนไอ้เหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่อง
เที่ยงห้องเต็ม
ฮะห้องเต็ม
อย่าอย่าลืมอัดคลิปนะเอาไปโพสในกลุ่มอย่าลืมเอ้ยอย่าลืมตัดคลิปนะ
อัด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 โพสโพส
ต้องโพสในกลุ่มคนอย่างนี้ต้องประจาน
อืมอย่าตัดแบบแบบปรับเผาซูป้าสองคันอ่ะไอ้อ๋อไอ้พีทมา
ใครวะพีท
ลิซ่าจา
พีลิซาจา
อ๋อ
มาไข่วะพีท <laughs> แบบฟัก
โอ้จบแล้ว
เฮ้ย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 ไอไอคนที่ด่าคุยมาว่ะเออมาแล้วฟอเคน
ไอ้ยหาย
<laughs> มามามาแซงไปก่อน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 ผมผ่อนให้
พลังฟอร์เคน
อัดมึงออก
โอ้โห
มึงออกจะจะเข้าไปเล่น
ช่วยไม่ได้ครับ หาอะไรไม่ดูเองช่วยไม่ได้ครับ
ครับไม่ดูเองช่วยไป
ไม่ต้องไม่ต้องมาอ้างรถครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมาอ้างรถ
<laughs>
อยากท้าเขาอยากไม่ดูรถไม่ต้องมาอ้าง
ไอ้เหี้ย ได้เรื่องได้เรื่องใหม่ละเข้าห้องผิด
แวะ เอาที่
เรื่องเลย
จี้จอดรอพี่
แค่ ขับโคตรกากเลยตอนนี้
จอดรอก่อน
จอดจอดจอดไหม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 
พี่จอดรอก่อนจอดรอก่อนจอดจอดจอดข้างหน้าจอดข้างหน้าจอดจอดรอเขาไอ้เหี้ยโคตรหยาม
เฮ้ยขับช้าๆก็ได้เฮ้ยลัดโอ้โหเบลอ
ชะลอ ชะลอ
เบลอลัดเบลอ
อย่าเพิ่ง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 ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าได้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 
ให้เขาตายใจให้เขาตายใจ
แบบว่าเราติ่มไม่กล้าขับเนี่ย
ไปเลย ไปเลย
นี่ผมดันตูดมันอยู่พี่ผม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 ก็พี่ไฟไล่มันพี่
ก็มีไฟไล่
ไอตัวหลังลงหญ้าไปแล้ว นั่นแหละ
ผมก็พี่ไฟไล่เลยพี่
ผมว่า ผมว่ามาด้วยกันแน่ไอ้คู่นะ
เร็วมากอะไอสัตว์
<laughs> เร็วมากเหรออู
มึงเจอวี หก ซุปเปอร์ชาร์จกูหน่อยมา
้ เดี๋ยวพิมพ์ไป
เดี๋ยวมึงเจอ วีหก B เอ้ย เดี๋ยวเจอหกสิบแถวเรียงบี
เดี๋ยวพิมพ์ไปขับไปแม่งเลย
เอ็มหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวพิมพ์ไปขับไปแม่งเลย
เย่มาโฟดีสเปกโซสโลเบอร์
อู้ขอแรงๆ เฮียขับไปพิมพ์ไปแป๊บนึงรอทางตรงเดี๋ยวมึงเจอ
โคตรปั่นนะ
เดี๋ยวเจอสเต็ป เดี๋ยวเจอสเต็ปขับไปพิมพ์ไป
เฮ้ยขับกดคันเร่งครึ่งเดียวเองอะซูเปอร์ไปไหนอะซูเปอร์ไปไหนอะซูเปอร์หายอะแหวะ
ขอแรงๆ ขอแรง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ๆลงอาย
ถึงไหน
ไม่ใช่แซด
ขอแรง
เอนี้เอนี้
โฟเว้ย ฮะ
รอเลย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 รอ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ไอช่วงช่วงขึ้นสิบเอ็ดโลประมาณนั้น
ๆขอแรงๆขับ
นั่งตบดีสเปคสองคันอยู่เนี่ย
ไป
ดิสพีทมาแล้วเอ้ยมาแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเผอะ
ไอ้ด่ากูคุยอ่ะ <laughs> ลงกีฟไอ้สัตว์
เชื่อเชื่อผมว่าแม่งมาด้วยกันผมว่า
แล้วว่าน่าจะเด็ก
เหมือนแม่งนัด
ถ้าเด็กอู่แดงก็คือก็บันเทิงอ่ะ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อู่ตาแดงอู่ตาแดงไม่เขาไม่น่าจะเขาไม่น่าเป็นคนอย่างเงี้ย
อืม
อู่ตาแดงเขาเขาน่าจะดีพอเขาน่าจะมีจรรยาบรรณอยู่
อืม
เขาผู้ใหญ่อยู่อู่ตาแดงอะ
แต่บางคนก็ไม่ค่อยมีอะนะ
ถึงแม้ว่าบางครั้ง
จำเช่นคนที่
ไล่
เขาอาจ
มันโพสต์
ตูดไล่
จะพูด
บ่อยๆอ่ะ
ตูดไล่ตูดไล่ตูด
ห้าวๆ
ไล่ตูดกูเนี่ยแหละ <laughs> ไล่ตูดมาไล่ตูดกูเนี่ย
ปล่อยแม่งเหอะยังไงแม่งก็แพ้ทางโค้ง อืม จอก
เวอร์
ครับ
เอ้ย ยังไงอ่ะกดคันเร่งแบบเท่าเนี้ย
นี่กระจอกกระจอกพิมพ์มาเลยกระจอก
กระจอก
กระจอก
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแอดแวนสพีดแดกหรอก
อืม
<laughs> กันนะ
ไม่หมายถึงไอ้สุปาดำเนี่ย
ไอ้สองคันข้างหลังเราอะล่ะ
เบรกรอเขาไหม จอดรอโคเอจีจอดเลยจอดจอด
จอดแม่งเอ้ยจอด
จอดเลยจอด
จอดถ่ายแม่งเลย เออ เดี๋ยวแหละ มุมนี้แหละ ถ่ายดี เงา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
อีกคัน อีกคัน เงา
ยอดพายุเข้ามาไหมล่ะ
ทำเซียน ทำเซียน
หล่อเท่หล่อเท่
เซียนเรียนมาว่ะ
ทำเซียนเหมือนเรียนแต่ออกตัวตูดปัดก็ไม่นะ ก็ไม่เอาเด้อ
จอด เหยียบแล้ว
ดัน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  ดันดันเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มันขับเบรกว่ะพี่
อ่าเบรกเบรก
เฮ้ย มันขับเบรก ขับเบรกเหรอ
กระจอก
โอ้ มาลิดเบรกเหรอ
สุปาโลเพ
มาดิ
สุปาโล
กูขับว่าเบรก
ซูเปอร์โลเบ
เพ
ไอ้สัส
เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นมาเก๊าอีพีสองมาแล้วไง
เข้าเลยเออ
ถึงไหนถึงไหน
คัน
เลยของ เอ็ม จี แล้ว
สุ สุปาโลเพ กูชอบเลย ชอบเลยพวกเนี้ยไอ้พวกห้าวๆไม่ดูรถเนี่ยอย่างชอบเลย ตื่น
ขับตัดหน้าแม่งได้ป่าวะ
กับตีคู่ นะ
ขับตัดหน้าแม่งขับตัดหน้าแม่งได้ป่าวะ
แต่ตอนนี้ตัดหน้าผมเลยตอนนี้
โอ้ย รถถูรถเข้ากำแพง
โอ้
ไปแล้ว เบรอ เฮ้ย ใครตามหลังมาวะ ซุปเปอร์มาโคเหรอ
จีอาร์ครับจีอาร์
ไปหนึ่ง
เจียกับอะไรวะเนี่ย
จี
ไอ้ไงไอ้ไงไอ้ปากดีมาแล้วเอาปากดีมา
กับมาโคครับพี่
ไอ้ปากดีอ่ะ
สโมกี้มาแล้วไอ้ปากดีกว่าผม
สโมกี้
จอดรอมันอยู่จอดรอมันอยู่สโมกี้เกรดเอเฮีย
ขับรอดีกว่า รถกล้องถ่ายไม่มันเลย ถ่ายแต่กระจกหลัง เฮ้ย เขาทำเซียน เขาทำกัดแคกว่ะ โอ้ โอ้ ทำเซียนเหมือนเรียน อย่างน้อยกูก็วิ่งเร็วกว่ามันในคันนี้แล้ววะ เฮ้ย มาแล้ววะ ฉลามฟอเข็น แล้วสโมกี้ไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล โอ้
เครียด ตกใจหมด
นาโอกิ นาโอกิมาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้โห มีตูดปัด เฮ้ย หลบไป เฮ้ย โอ้ แอดแวน
เฮ้ยคันแดง
เชียแอดแวน
คันแดงใครวะน่ะ
สปีดไง
เอ้าแล้วไม่เอ้าเดี๋ยวแอดแวนสองคันเลยเหรอ
ไม่ มีคันเดียว มีสเปคคู่หมดเลย ของนั้นจะดูออกอะ
เอาเหรอ
ไปแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวซูมกระจกหลังรัวๆดีกว่า
เอาเหรอ
คลิปนี้
แหม
เฮ้ยสู้ไม่ได้
แหมเอ้ยตูไม่ได้ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปด้วยนะเอาไปลงเอาไปลง
อัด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 รอบนี้อัด
เราต้อง เดี๋ยวเอาไปลงด้วย
โลแดงไปดิซูเปอร์โลแดงไปดิซูเปอร์
สวยสวย
เฮ้ยอย่าให้ใช้สูตรปั๊มสปีดเอ๊ะเกตคันนี้มันใช้ไม่ได้
กี่พ่นควัน พ่นควันให้ดูด้วย
<laughs> ทนขวัญ
ซูปานู
พ่นพ่นควันให้ดูด้วย
อะไรวะเนี่ย มันสโมกกี้เหรอ
รถอะไรวะน่ะ
ดัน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 
นอนแซดโฟ
ไอ้ให้สมชื่อสโมกี้
เฮ้ยดีสเปคไล่ตูดผมว่ะ แต่ไม่ทันนะไอ้กูเอ้ย
สโมกกี้ สโมกกี้นากาตะ
ไม่ไม่อันนี้น่าน่าจะสโมกี้ควันยางไปข้างหน้า
สโมกกี้คอนยางแหก
ไม่น่าจะสโมกี้บุหรี่อะ
เหรอ
สโมกี้ควันยาง
อีอีซี่
easy ว่ะ
กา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 ก
จีอีซี่
เออได้แค่นี้เหรอ
นี่พี่สโมกกี้ของจริง
พิมพ์กวนตีนแม่งเลยว่า you so slow
ได้แค่นี้เหรอ
อุ้ยอุ้ยเขาด่าใหญ่เลยอุ้ย
โอ้ ย
มันพูดอะไรพี่
ใครกระโปรงขยะอุ้ยเจอกู
อุ้ย
โอ้โหย
แน่ พิมพ์ก่อน
บอกเขาก็โปรแต่ขับแพ้ก็ไม่เอา
บอกวันนี้พี่ว่าว่าเล่นก่อนเองนะพี่
ไอ้ควายด้วยไอ้ควายด้วย
บอกมาเลยพี่ว่าเล่นเล่นก่อนเองนะ
Welcome to YouTube <laughs>
ก็ดู YouTube
Welcome to you
ขอต้อนรับสู่ YouTube ออกไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้ว